แต่ก่อนเนี่ยก็คือจะมีถึงป.6 นะครับแต่สมัยก่อนเนี่ย ก็คือ ตามหมู่บ้านเนี่ยนะครับ กว่าจะเจอ รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งในหมู่บ้านนะครับ ถือว่า บ้านนั้นเนี่ยถือว่า เป็นบ้านที่มีฐานะแล้วนะครับแต่สมัยนั้นเนี่ย
ก็คือ สรุปก็คือนานๆจะมีมอเตอร์ไซค์หลงไปสักคันใช่ไหม
ครับผม
แล้วเวลามอเตอร์ไซค์ไปจะมีเด็กวิ่งตามไหมเราอยากจะดู
ก็มีครับเป็นฝูงเลยครับ
วิ่งตามอยากจะดูว่าอะไรหลงมามันเป็นม้าที่เขาขี่บนดอยด้วยอะไรสักอย่าง ก็มีคนวิ่งตามมอเตอร์ไซค์มีรถหลงมาสักคันเด็กก็จะชี้กันว่านั่นรถยนต์ฉันเห็นรถแล้ววันนี้นะครับความกันดารของพื้นที่และความยากจนนะครับ
ครับผม
เอาย่อๆว่าหลังจากนั้นนี่ลงมาเรียนที่ศูนย์ตรงไหนเอ่ย
ก็ผมก็ได้มา เรียนที่ บ้านปางสานะครับศูนย์ปางสาจากนี้ก็ประมาณ
ภาษา
สัก3 กิโลได้นะครับตอนนั้น ผมก็ได้มาศึกษาที่บ้านปางสานะครับก็มีอุสตานั่นแหละที่ขึ้นไปดาวะห์แล้วก็ ผมก็ได้รู้ว่า ในข้างล่างเนี่ยก็มีมุสลิม นะครับเป็นมูลนิธิที่ ใครก็สามารถที่จะมาเล่าเรียนได้ผมก็เลย ลงมาศึกษาที่ บ้านปางสาครับ
ที่ปางสานะครับระดับประถมมัธยมนี่ไปเรียนที่
มัธยมก็ผมจากนี้นะครับผมก็ได้ไปเรียนที่ ก็คือจังหวัดนราธิวาสครับก็ติดชายแดนกับมาเลเซียก็คืออำเภอตากใบครับ
ถ้าจะให้รู้ว่าไปเรียนที่นราธิวาสแท้นี่ต้องกะจะนาอยู่ได้
อ๋อก็โอเคได้ครับ
ลองสักสองสามคำ
ทักทายนะสองสามคำ
ทักทายดูมีคนที่เข้าใจภาษามลายูอยู่ก็มี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ Selamat datang semua. Hak orang mari dengan Mangkok. ก็ terima kasih semua hak mari sini, mari khidmat dengan saya. ครับผม
ก็เอาย่อๆนะครับแต่เข้าใจเยอะนะครับแต่พูดได้ไม่เยอะเท่าไหร่ จบจากรุดดีนม.6 แล้วก็ไปเรียนต่อที่
ก็มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาครับ
ขอบคุณพี่น้องที่มาจากกรุงเทพ
มหาวิทยาลัยยะลานะครับเรียนที่กุลิยะห์ยะลาแล้วก็จบจากกุลิยะห์ยะลาไปไหนต่อครับ
เดาได้มาคำหนึ่ง เดา
ก็กลับมาที่บ้านครับ
ก็กลับมาอยู่ที่บ้านข้างบน
ก็อยู่ที่
กลับมาอยู่ที่นี่นะครับกลับมาทำงานอยู่ที่นี่นะครับอันนี้สั้นๆชื่ออโดชื่อมือหรือว่าชื่อบิลานนะครับจบแล้วแล้วก็มาช่วยงานอยู่ที่นี่นะครับในอนาคตข้างหน้าว่าจะให้เรียนปริญญาโทเกี่ยวกับสาขากลุ่มชาติพันธุ์นะครับจะได้คลุกคลีกับชาวเขาด้วยกันที่เขามีความหลากหลายนะครับตั้งใจไว้อย่างนั้นก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ คนต่อไปไหมเดี๋ยวเวลาจะสั้น ลองคนต่อไปดู
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bahasa Melayu.
ชื่อ
Bahasa Melayu ada.
เจำอะไรอยู่อ่ะ
ภาษาอะไร
จะได้ร่วมกัน
Saya nama Uzaifah
อ่า
นะครับ Saya ngaji oh dulu ngaji sini enggak?
เมื่อก่อนเนี่ยที่นี่
Oh dulu semua ada di belakang. Oh kecil. Ngaji sini
แต่ก่อนแต่เล็ก
2 tahun. Do Pansa นะครับ ผมก็อยู่ปันสาเหมือนกับสมัยเด็กๆปัจจุบันเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเขาอยู่บางสาเหมือนกับเด็กๆพวกนี้แหละ
แต่ พอผมอยู่2 ปีผมก็ไปอยู่นราธิวาสเหมือนกันอยู่กับบิลานนะครับเป็นรุ่นเดียวกันที่ลงจากใต้ลงจากเหนือไปใต้เนี่ยอยู่ประมาณ45 คนนะครับแต่ที่เหลือแล้วก็ที่จบ ที่กำลังจะจบเนี่ยอยู่ไม่ถึงประมาณ10 คนนะครับ
45 คนมันจะจบ
เนื่องด้วยสถานการณ์ของภาคใต้ 2547 เนี่ยมีเหตุการณ์อยู่ตากใบใช่ไหมครับ
ช่วงเหตุการณ์นั้นก็มีเด็กที่เขาพ่อแม่เป็นห่วงความปลอดภัยนะครับหวังดีก็เรียกกลับมาเยอะแยะทีเดียว
ฉะนั้นมีอุปสรรคมากมายที่ทำให้พวกผมอาจจะเรียน มีอะไรว่ามีปัญหาในส่วนของงบประมาณทำให้พวกผมก็ ขาดกำลังใจนะครับแต่ก่อน
สรุปตอนนี้จบไปยัง
ตอนนี้นะครับผมก็จบแล้วนะครับจบที่มหาวิทยาลัยอิสลามยะลานะครับ
สรุป จบยะลารับปริญญาเมื่อไหร่ครับเผื่อพี่น้องจะไปรับปริญญากับลูกหลานเขาจะได้ไปเจอด้วย
รับปริญญาก็คือวันที่
จำหน้าไว้
26 มกรานะครับ
ปีหน้านะครับ26 มกราคมปีหน้ารับปริญญานะฮะ
ไม่ใช่ปีหน้าครับเดือนหน้าครับ
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วอาจจะมีลูกหลานของพวกเรานะครับรับปริญญาด้วยกันก็อาจจะแสดงความยินดีกับทาง นักศึกษาของเราสองท่านได้ปัจจุบันนี้ก็ทำงานอยู่ที่บางสานะครับที่ศูนย์ห่างจากนี้ไปหน่อยนะครับมาดูแลเด็กที่เน้นที่เป็นของอาขาเหมือนกันของอาขาเยอะนะครับเนื่องจากว่าเขาก็เป็นอาขาเหมือนกันสื่อสารภาษากันได้ สรุปอีกคนนึงผู้หญิงอยากจะฟังไหมหมดเวลาแล้วมั้ง
ๆ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะ ชื่อหมีเซยแซ่ยุ่งนะคะ หรือว่าชื่อฮาริมะค่ะ ก็จบครุศาสตร์เอกปฐมวัยจากมหาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ ก็ตอนนี้ก็จบแล้วค่ะ เพิ่งจบปีนี้ก็เลยกลับมาช่วยที่นี่ค่ะ มาดูแลเด็กๆของพวกเราที่นี่ค่ะ เพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ต่างอะไรจากเด็กที่เนี่ยค่ะ เพราะว่าเติบโตมาเหมือนกันเลยค่ะ อยู่ในสภาพนี้แหละค่ะ เมื่อก่อนอยู่ที่ศูนย์ปางสา ทีนี้พอ ไปเรียนด้วยกันค่ะ ไปเรียนที่ตาบา พอจบจากตาบาก็ไปต่อที่ยะลาอีก2 ปี จากยะลาก็ไปต่อที่ราชภัฏภูเก็ตค่ะ ก็ อนาคตนะคะหวังไว้ว่าอยากจะเรียนต่อโทอีกสักนิดนึงอะค่ะ จะได้ให้ความรู้แน่นๆ แล้วก็เพื่อที่จะได้เอาความรู้ถึงแม้จะเป็นด้านของดุนยา แต่เราก็สามารถที่จะเอาศาสนาที่เรามีเนี่ยมาบูรณาการเพื่อที่จะให้พัฒนาเด็กของเราได้ค่ะ หวังไว้อย่างนั้นนะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม
เดี๋ยวคนถามนายอยู่ได้หรือเปล่ามีคนถามไหม
มี แต่อย่าเพิ่งยังไปมีพี่น้องตั้งคำถามถามว่าเด็กที่นี่เรียนจบแม้ว่า ม.6 หรือว่ามหาลัยเนี่ยโอกาสกลับไปเป็นศาสนาเดิมเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์
คือถ้าเรียนไม่จบนั้นมันไปแขวนอยู่นะครับถ้าไปสำรวจข้อมูลดูก็คือผีก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บางทีเขาก็ลังเลเหมือนกันนะครับที่เรียนไม่จบแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาคิดขึ้นมาได้ว่าเด็กรุ่นน้องเขา หรือว่ารุ่นเดียวกับเขาที่อยู่ในกรอบของอิสลามมีโอกาสที่เรียนจบแต่เขาเนี่ยนอกลู่นอกทางทำให้เรียนไม่จบไปเจอรูปแบบนี้มาเยอะทีเดียวนะครับที่ไปเจอมาเขาแขวนอยู่ก็เลยถามว่าแล้วมีลูกแล้วต่อไปจะให้ลูกเป็นอะไรเขาบอกจะให้ลูกเป็นอิสลามแน่นอนและจะให้ไปอยู่ที่ศูนย์ของเราอีก นะครับปัจจุบันที่ไปสำรวจข้อมูลมาในคนที่ผมส่งมาอยู่ที่ศูนย์เมื่อ 20 ปีก่อนนี่ลูกโตรุ่นนี้แล้วนะครับ ลูกโตรุ่นนี้แล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ในปีหน้าเขาจะเอาลูกหลานมาอยู่ต่อนะครับ
คำถาม
ม.ต้นหรือม.ปลายเนี่ยรู้สึกว่าจะเรียนที่อิสลาฮิยะห์ใช่ไหมม.ปลายที่อิสลาฮิยะห์ยะลานะครับดร.ยิฮัดนะครับเรียนที่นั่นมานะครับซึ่งคนที่เรียนที่นั่นจบมหาวิทยาลัย2คนอีกคนหนึ่งตอนนี้ทำงานอยู่แถวเชียงใหม่นะครับ
ครับสองคำถามสุดท้ายจริงๆเลยครับ
สองคำถาม
คำถามแรกว่า มีครอบครัวไหนกลับมาไอ้รับอิสลามทั้งครอบครัวแล้วก็มีใครอยากไปอยู่กรุงเทพมั่ง
รับอิสลามทั้งครอบครัวและอยากอยู่กรุงเทพมีไหมเอ่ย อันนี้ก็มีเขามีน้องเมียเขามีพี่สาวเขา มีแม่ยายเขา มี นับไม่หมด
นี่ครอบครัวนี้
เยอะอยู่ โน่นโน่นโน่น
อ๋อ
โน่นนะครับอยู่อำเภอเมืองแต่ว่าสมัยเด็กๆไม่เคยเจอเมืองเลยว่าเมืองอยู่ตรงไหนบ้านที่เขาอยู่ติดเขตอำเภอเมืองนะครับแต่ว่ากว่าจะรู้ว่าอำเภอเมืองอยู่ตรงไหนเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับเอา
ความจริงอีกคนหนึ่งที่จบมาทำงานที่ศูนย์ยังหมอกเป็นเผ่ามงนะครับแต่วันนี้ผมมาก็เลยเขาเป็นพันโรงช่วยดูแลศูนย์แทนที่นั่นนะครับจบจากมหาวิทยาลัย ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ชื่ออะไรเอ่ย มหาวิทยาลัย บางมุสลิมบางมุสลิมนะครับเป็นเผ่ามงนะครับที่นี่มงน้อยที่โน่นมงเยอะนะครับก็เลยให้ดูแลศูนย์ที่โน่นวันนี้ก็เฝ้าอยู่ที่โน่นนะครับไม่ได้มาทีนี้สรุปปีนี้ที่กลับมาช่วยงานที่นี่ก็มี4คนนะครับที่มาดูแลอยู่ปีหน้านะครับที่กำลังจะจบนี้ทยอยจบประมาณ 4-5 คน นะครับก็จะต้องแบ่งโควต้าให้เขาได้หมุนเวียนมาทำงานที่ศูนย์ตรงนี้ด้วยนะครับใครมีคำถามสุดท้ายบ้างครับ เข้าใจหมด